สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีรพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ แล้วก็ทักทายไปยัง FC สปป.ลาวด้วยครับ เดี๋ยววันนี้จะพา ประกอบ มอเตอร์ ปั๊มเชื้อเพลิงเวฟ 110i รุ่นแรกนะครับ นี่เป็นรุ่นบังลมเล็กนะครับเขาเรียกว่าบังลมครึ่งท่อนเนี่ยมันจะถอดจากตรงเนี้ยขึ้นไปตรงนี้นะครับ หลายคนบอกว่าเวลามอเตอร์ปั๊มติ๊กพังต้องเปลี่ยนยกปั๊มอย่างเดียวนะครับ แต่วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนแต่มอเตอร์นะครับ แล้วก็ พาประกอบนะครับ แล้วก็พาใส่เข้าไปในตัวรถนะครับ จับแรงดันปั๊มนะครับ แล้วก็ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ มอเตอร์สามารถใช้ร่วมกับรุ่นไหนได้นะครับสำหรับเป็น เวฟ 110i รุ่นแรกนะครับ รุ่นชุดสีเล็กๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบังลมเล็กนะครับ เนี่ย ไม่จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปเท้าความเกี่ยวกับ Novo Elegant อีกสักหน่อยนะครับ พอดีว่าประกอบเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง run เครื่องไว้อยู่ครึ่งวันแล้วนะครับ ตอนแรกผม ไอคลิปการประกอบเครื่องยนต์น่ะ ผมทำไว้แล้วนะครับ แต่ว่า มันต้องการหยุดเวลาไว้ที่60 นาทีนะครับ มันก็เลยล่วงเลยมาหน่อย ผมตั้งได้แค่วาล์วไอดีอย่างเดียว ไอเสียไม่ได้ตั้งให้ดูเนี่ย ตอนนี้เครื่องยนต์ผม ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือ run-in นะครับ แล้วก็เก็บระบบ น้ำแล้วก็ประกอบชุดสีนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับ รถคันนี้ก็ ตีปอกแล้วก็ เปลี่ยนลูก ประเก็นตีนเสื้อประเก็นฝาสูบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลก้านวาล์ว2ตัวบดวาล์วไอดีไอเสียใหม่นะครับ แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็เปลี่ยนอยู่แค่นี้ ทำแบบประหยัดนะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ก็ยังมีผลกระทบเกี่ยวกับโควิดอยู่ เสียงเครื่องก็เงียบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไอ ตอนประกอบ ชุดฝาสูบ เสื้อสูบนะครับ แล้วก็ ตั้ง mark ให้ดูนะครับมันรายละเอียดมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายาม ทำออกมาให้ดีกว่านี้นะครับ อีก ในคลิปต่อๆไปนะครับ มันคลิปประกอบ เสื้อสูบโนอีลิแกนแล้วก็ฝาสูบเนี่ยมันประติดประต่อไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเอา อัปโหลดลงนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยเวฟ 110i เดี๋ยวผมจะไล่น้ำหม้อน้ำอยู่ ไป เอาโซ่แน็กกันนะ นี่ครับ มอเตอร์ปั๊มติ๊กเวฟ 110i รุ่นเก่า เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้มันไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นชุดซ่อมนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์อย่างเดียวใช้งานได้ปีกว่าๆก็ถือว่าโอเคนะครับ มันจะใช้งานได้นานหรือไม่นานมันอยู่กับแบตเตอรี่รถเรานะครับถ้าใครชอบปล่อยแบตเตอรี่ เสื่อมสภาพแล้วไม่ยอมเปลี่ยนไอ ตัวนี้แหละมันจะเสียก่อนนะครับ เวลาบิดรถก็จะไม่ติดมือนะครับมันอาจจะเป็นวูบๆขาดๆเกินๆเติมคันเร่งไม่ค่อยอยากจะไปสักเท่าไหร่นะครับ มอเตอร์ปั๊มติ๊กเวฟ 110i รุ่นเก่านะครับ ใช้ร่วมกับ KYT 900 หรือว่าสกูปปี้นั่นเองนะครับ ซื้อมาในราคา400 บาทเลยมอเตอร์ตัวนี้ แกะออกมาดู หน้าตามันเหมือนของแท้ไหม เปลี่ยนยกปั๊มก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ ก็เลย เราจะดึง เอาสายไฟออกจากมอเตอร์ตัวเก่ามาใส่มอเตอร์ตัวใหม่ มันมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็เอาขั้ว สายสีแดงออกมาใส่ ใส่ขั้วบวกต่อครับ ประกอบมอเตอร์ปั๊มติ๊ก เปลี่ยนชุดซ่อมอย่างเดียว ซ่อมมอเตอร์อย่างเดียว ทีนี้เราก็เอาลูกยางตัวนี้ออก เอาลูกยางตัวนี้ออก แล้วก็ใส่แหวนรองพลาสติกตัวสีขาวๆเนี่ย จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยสีดำๆเนี่ย ใส่เข้าไปในนู้น เราขีดโซเน็กใส่เข้าไปก่อนเพื่อที่จะ ให้มันใส่ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆถอดออกมาซ่อมแล้วนะครับหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆถอดออกมาซ่อมแล้ว มันจะมี O-ring อยู่ข้างในนี้หนึ่งตัวนะถ้าไม่มี O-ring อยู่ข้างในเนี่ยไอแรงดันน่ะ มอเตอร์ มันดันน้ำมันเต็มที่แล้วไม่มี O-ring ตัวเนี่ย น้ำมันก็สามารถรั่วออกได้นะครับ ทีนี้ผมจะใส่เข้าไปแล้ว เราจะใส่ลักษณะนี้นะ พอมันไปถึงจังหวะนี้แล้วเราก็หมุน นี่ มันจะดังกึกออก นะครับแล้วทีนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เนี่ยไอ้ลูกลอยตัวเนี้ยของแท้มีแยกขายตัวหนึ่งประมาณ300กว่าบาทหรือว่า ประมาณ300กว่าบาทนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นชุดเกียร์วัดน้ำมันนะครับ เวลาเราไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่เราก็ ปลดกิ๊บสีขาวเนี่ย2ตัวเนี่ย1 2 3นี้ออกนะครับแล้วเราก็ ใส่ตัวใหม่เข้าไป เนี่ยเดี๋ยวผมจะปลดออกให้ดู พูดแล้วมันไม่ขัง ต้องปลดออกเลยครับ ค่อยประกอบทีละขั้นตอน นะครับ ผ้ากรองปั๊มนี่ก็มีขายนะครับมอเตอร์ก็มีแยกขาย เกวัดน้ำมันก็มีขายหรือว่าลูกลอยนะครับส่วนฐานพลาสติกเนี่ยไม่มีขายนะครับไม่มีแยก ทีนี้เราก็จะประกอบไอ้ตัวนี้เข้าไป นี่ เราใส่เข้าไปในตูดปั๊มลักษณะนี้นะ นี่ เห็นไหม เนี่ย เราเอาเดือยตัวเนี้ย เข้าไปในร่องนี้ นี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะขีดโซเน็กใส่ก่อน ตัวล่างนี้ มันไม่มี O-ring นะครับไม่มี O-ring นี่ก็เล็งให้มันตรง ปลดไอ้ตัวนี้ออกก่อนมันล็อกแล้ว ปลดออกไป เนี่ย มันจะคอยล็อกอยู่เราดันมันลงไปก่อน นี่เราดันมันลงมาไว้ข้างล่าง แล้วเราก็ ค่อยๆประกอบ มันเป็นงานซ่อมนะครับไม่ใช่งานเปลี่ยน ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีแค่ไหนนะครับคลิปนี้ นี่ เมื่อกี้มันขัดกันอยู่เนี่ย ไอ้รอยเว้าสองตัวเนี่ยมันจะมีรอยเว้าเดี๋ยวมันก็จงมาลงตรงเหลี่ยมนี้เดี๋ยวผมจะ พยายามประกอบให้ดีที่สุด นี่เริ่มล็อกแล้ว ทุกอย่างล็อกแล้วนะ เนี่ย มันจะล็อกอยู่ในลักษณะนี้แหละ พอมันล็อกแล้วเราก็ไอ้ดันในตัวนี้ขึ้นมา เนี่ย ไอ้เดือยตัวนี้มันก็จะไปเกาะกับขอบตัวนี้ นี่มันล็อกแล้ว ถ้าเราจะกดลงมันก็ไม่ลงแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องถ้าเราจะให้มันลงเราต้อง งัดตัวนี้ออก นี่ แล้วเราก็ดันลงไป ถ้าเราจะรื้อเราก็ค่อยๆมาแงะไอ้พวกนี้ออก แงะอุปกรณ์ตัวนี้ออก เราก็ดันขึ้นมามันล็อกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเสียบสาย นะครับ สายกาวก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ ของมอเตอร์นะครับ สีแดงก็จะอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวผมสับสนอยู่ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหน น่าจะตำแหน่งนี้ นี่ลักษณะนี้ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เดินสายมันมา มันจะสายมันจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ แล้วเราก็เอาสีดำเนี่ย สีดำของเกียร์วัดน้ำมันเนี่ยเสียบข้างตรง ปั๊มติ๊กเนี่ย ชุดที่ผมเสียบไปเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นชุดไฟเข้ามอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ ไอชุดนี้จะไปเป็น เกียร์บอกน้ำมันนะครับค่าของน้ำมันเหลือน้อยเหลือมากในถังน้ำมันเรา ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปใส่ในตัวรถ ไปถ่ายคุณ เนี่ย จะมีโอลิงหนึ่งตัวเราก็ใส่โอลิงเข้าไปก่อน หลายคน ชอบทำให้โอลิงมันโดนน้ำมันแล้วมันบวมมันใส่ยากต้องระวังนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใส่เข้าไปนะครับ ให้เราจับปั๊มในลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็หงายขึ้น เอาตัวนี้เข้าไปในถังน้ำมันก่อนอย่างนี้ นี่อย่างนี้แล้วก็ใส่ผ้ากรองเข้าไป แล้วก็หมุนหาเหลี่ยมมัน แล้วก็เอาตัวนี้ชี้มาทางนี้ ทีนี้เราก็จะมาจัด สายน้ำมัน ใส่โอลิงลงไปในร่องก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มบวมแล้วดูนะว่าผมจะทำได้ปะ โดยที่ว่าไม่ต้องใช้อะไรหล่อลื่น ใช้ดูไว้ลองใช้ดู ต้องรีบใส่นะครับเดี๋ยวมันบวม
ไม่ซื้ออะไรเลยงั้นเดี๋ยวเราแวะแม่ไปที่พักข้าว
เริ่มจะบวมแล้วครับ มันค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันบวมแล้ว ลงแล้วครับ ต้องตั้งสตินะครับน้องๆอย่าวู่วาม นะครับ หมุนได้แล้ว รีบใส่ตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบเปิดดู กุญแจไปไหนเปิด ลงอีก เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ทีนี้ผมจะเอาอุปกรณ์ตัวนี้ออกก่อน ไอ้ที่ล็อกสายน้ำมันแล้วก็โอลิงเนี่ย เติมน้ำมันเชื้อเพลิงครับ มอเตอร์ตัวเก่าเป็นมอเตอร์ติดรถนะครับ ลูกค้าเคาะถังน้ำมันใช้มาหลายเดือนแล้ว เคาะไปเคาะมาเคาะจนมันไม่ไหวแล้วครับค่อยเปลี่ยน ปิดฝาถังน้ำมัน อย่ามาเห็นมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสังเกตดูที่ปลายสายสีขาวนะ สังเกตดูที่น้ำมันนะครับปลายน้ำมันว่ามันจะพุ่งไปไกลไหม นะครับ ถ้าของใหม่ก็จะประมาณนี้ จากรถที่บิดไม่ออกนะครับจากรถที่เร่งไม่ค่อยไปเติมคันเร่งไม่ติดมือนะครับ พอเราเปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปเนี่ยนะครับ รถก็จะใช้งาน ได้ดีขึ้น เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนรถออกมาจากโรงงานเลยนะครับถ้า คลัตช์เราดีทุกอย่างเราดีนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูว่าแรงดันมอเตอร์มันจะอยู่ที่สักเท่าไหร่ ถ้าอยู่ประมาณ3บาร์หรือ3บาร์หน่อยๆถือว่า มอเตอร์เขาทำมาในเกณฑ์มาตรฐานนะครับแต่ถ้าว่า เราเอามาวัดแล้วนะครับ มอเตอร์ของเรา แรงดันมอเตอร์เราอ่ะมันจะอยู่ประมาณสัก 2.6 2.7 เนี่ย ไม่ผ่านนะครับ มันต้องอยู่ประมาณสัก 2.8 2.9 ประมาณนี้ครับ ถ้าอยู่ราวๆประมาณ 2.5 เนี่ยรถเบาดับนะครับ บิดไม่ติดมือนี่เรายังไม่ได้สตาร์ทนะครับพอเราสตาร์ทเสร็จมันจะอยู่ประมาณเกือบ3บาร์เดี๋ยวลองดู เนี่ยมันก็จะกระโดดอยู่อย่างนี้นะครับ กระโดดตามรอบเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้เราก็จะดูว่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเวลาเราติดเครื่องนะครับ แรงดันน้ำมัน มอเตอร์เรา ที่ซื้อมาใส่เนี่ยมันโอเคไหมนะครับมันก็อยู่ในเกณฑ์สีแดงเนี่ย ที่เกจวัดของเรานะครับแต่ถ้ามัน อยู่ประมาณสัก 2.5 2.4 เนี่ยรถเบาดับบางคันไม่ติดเลยก็มีนะครับขี่ได้แต่ รอบเครื่องไม่นิ่งนะครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการประกอบมอเตอร์ปั๊มติ๊กของผมนะครับแต่ก็ต้องลองให้ลูกค้าใช้งานดูก่อน ย้ำนะครับ เราเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับเราไม่ได้เปลี่ยน ปั๊มยกลูกนะครับเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์นะครับแล้วก็ผ้ากรองปั๊มเราก็ล้างทำความสะอาดใหม่นะครับเกวัดน้ำมันเราก็ใช้ตัวเดิม เดี๋ยวดูว่าเกวัดน้ำมันมันอยู่ประมาณไหนนะครับดู เกวัดน้ำมันก็ประมาณนี้นะครับในตอนต้นคลิปอาจจะเป็น ผมไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดกุญแจเนี่ย โดยที่ว่าอุปกรณ์ เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ทุกจุดแล้วเราถอดออกเนี่ยมันจะได้ reset กล่องใหม่นะครับอันนี้เราไม่ได้ถอด ไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับเนี่ยน้ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูน้ำมันในถัง นี่ก็อยู่ประมาณเกณฑ์เกือบจะเต็มถังนั่นแหละ ครึ่งถังนิดๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะรันเครื่องทิ้งไว้สัก 20-30 นาทีดูว่าไอ้เจ้าปั๊มของเราเนี่ยมี เสียงดังผิดปกติหรือเปล่านะครับว่าเราซื้อมา มอเตอร์มา400 บาทเนี่ยว่าการใช้งานของเขาจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่า มันไม่ผ่านเราก็จะถอดออกเอาไปเปลี่ยนตัวใหม่มานะครับทางร้านเขาก็ยินดีรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามัน ไม่ใช่ของแท้นะครับมันเป็นชุดซ่อมนะครับต้องเข้าใจนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้สักปีกว่าๆก็ถือว่าโอเคนะครับดีกว่าเราเปลี่ยนยกปั๊มนะครับ มอเตอร์ตัวหนึ่งก็ประมาณ400ที่ผมให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปอะแต่ว่า ค่าแรงเปลี่ยน ค่าซ่อมบำรุง ค่าวิ่งอะไรคุณคุยกับช่างเอาเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ ถ้าหากว่าผมพูดผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องวีระพลการช่างออนไลน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ